สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่อำเภอศรีธาตุนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ เป็น บริษัท เค วี เอ็น โกโก้เน็ตเวิร์กนะครับอำเภอศรีธาตุนะครับ
ต้องขอบคุณ
เป็นบริษัทลูกของเรานี่เองนะครับผม
ที่เพิ่นบ่เคยอยู่
นะครับ วันนี้มีงานนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับในงานมีอะไรบ้างครับ
เจอสภาพปัญหาอันนั้นเพิ่นก็บ่เคยว่า พุ่นกับปลูกทั้งนี้กับปลูกว่าหลุมมันได้หลายจำนวนแห่งเอาสมมุติศรีธาตุอุดรต้นกันได้บอร์ดผู้เพิ่นเป็นประธานใหญ่เพิ่นก็สิวิเคราะห์ว่าสมควรยังถึงเวลายังที่เฮาสิ contract ต่างประเทศเพื่อสิทำการส่วนหนึ่งเฮาแปลเฮ็ดเป็นแบรนด์เฮ็ดเป็นผงเฮ็ดเป็น powder ส่วนหนึ่งที่มันหลายเกินเพิ่นก็ต้องเอาออกต่างประเทศแต่ตอนนี้ก็จักเจ้าของบ่นอสิโรยแท้บ่นอจักเดือนหนึงพอสังเกตเบิ่งว่ามันสิมีหยังเกิดขึ้นแล้วพอมาจมฉันต้องได้ขายมันต้องได้ขายเพิ่นต้องซื้อจมอีกจักเดือนหนึงแล้วมาวัดฟังใส่กันว่าอันใดมันสิดีทางความรู้สึกรับรองว่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สุขุสุขคนครับ ข้างหลังได้ยินอยู่ป่ะครับ ผมเอกชนะชุติยนนท์ครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง เอ็ม วี ที วี นะฮะ พบได้ทุกวัน วันเสาร์อาทิตย์ก็แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนะฮะ เกษตรพัฒนาพึ่งพาตนเอง วันจันทร์ถึงวันศุกร์หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่ง เสวนาภาษาเกษตร แต่ถ้าดูไม่ทันตอนสามทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เอาวันนี้ขอสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่านะครับ ทุกท่านนะฮะ เมื่อคืนเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะ สิบเก้านาฬิกาครึ่ง บรรยากาศดีดีที่นี่เจ้าเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสุดาวดีปาลพิมพ์นะคะ
ไอ้แม่ใหญ่สองคนนี่ตกลงอะไรอย่างเงี้ย
หรือชื่อคุณแป้งมื้อนี้เอ่อได้เชิญเอ่อไทยพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกโกโก้มาร่วมงานค่ะชื่องานว่า
เอาเอาถามมามานี่มานี่มานี่แม่แม่ถือมานี่มา
เอ่อ ตุ้มโฮมเกี่ยวแน่นฮักแพงปรองดองกันนะคะเพราะว่าเชื่อว่า
มานี่แม่มานี่มา มามามาแม่แม่มาถามผมนี่มาถามเจ้าไฟโกโก้นี่มา
การที่เฮาสิเฮ็ดงานเฮ็ดการอิหยังเฮาต้องตุ้มต้องโฮมต้องเกี่ยวต้องแน่นต้องสมัครสมานสามัคคี
เอาสวัสดี
นี่คือภาษาไทยคือสมัครสมานสามัคคีอดทนร่วมแรงร่วมใจ
ครับแม่ อืม
ก้าวเดินไปด้วยกันเพราะว่าทุกๆระยะของการเหตุการณ์เหตุงาน
แม่ซื้อว่าจังไหน อยู่ใส
ย่อมมีปัญหาค่ะ แต่ว่าเมื่อเฮาเห็นปัญหาเฮามาหาช่องทางของการแก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อให้หลายสิ่งหลายอย่างเจริญและก็ย่างไปข้างหน้า
แม่ แม่สงสัยยังในถ้วยนี่
นี่คือเป้าหมายของงานก็คือ อยากสิเชิญพี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้วิธีการหมักโกโก้ แล้วก็มา ทำความเข้าใจในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มันผันผวน
สรุปมันโกโก้หรือมันกาแฟ
ในรอบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด ให้ฮู้ว่า
เขาเอิญ
เศรษฐกิจมันบ่ได้นิ่งโตเพราะปานใด
โกโก้กับกาแฟพอร่วมกันเขาเอิญว่า
แต่ว่าบริษัทเค
มอคค่า
ยู เอ็น Cocoa Network เพิ่นยังร่วม
เอ อเข้าใจยัง
สู่ไปกับพี่น้องเกษตรกรอยู่ค่ะ
วันนี้แซ่บอยู่อาซิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาซิม เอาถอดหน้ากากเนี่ยเท่ากับหนึ่งไร่นะครับปลูกปีกว่าก็เริ่มออกดอก ออกผล ได้เดือนที่ยี่สิบสองสามารถเก็บผลผลิตคนนี้แหละเนี่ยแถวสองเนี่ยแหละ
ใช่
เห็นสะกิดกันอยู่อย่างเงี้ย แต่เพิ่นมีปัญหาอย่างทุเรียนนะครับ แล้วก็อย่าเอายาฆ่าหญ้าอย่าเอาอะไรไปฉีดนะครับ เพราะปัญหาที่เกษตรกรเจอมากที่สุดก็คือน้องอ้ำมีหน้าที่หรือว่าตำแหน่งอะไรอยู่ในบริษัทเป็นโกโก้เน็ตเวิร์กเนี่ยอย่าไปไกลสายไม่ไม่ค่อยดีมานี่ลูก
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ
พี่ถือให้ก็ได้
เดี๋ยวผมเองก็ได้ครับ ครับผมชื่อณัฐวุฒิเรื่องนะครับ อยู่ตำแหน่งของนักวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท ยู เอ็น ครับ
ของ กรมธุรกิจการค้าเนาะแล้วก็เป็นรางวัลดีเด่นในด้านของผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะอาจารย์ท่าน ได้รับรางวัลนี้แล้วก็ผลิตมาประมาณสี่สิบปีแล้วนะคะ รับรองว่าผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวไม่มีสารอันตรายนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสมุนไพรพร้อมกับ butter ของเราโกโก้ของเรานะคะ ตัวตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำนะคะซึ่งผสมกับ โกโก้แล้วก็ตัวน้ำผึ้งนะคะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นขึ้นแล้วก็มีตัวบำรุงผิวทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ ตัวต่อไปนี่นะคะเป็นครีมนวด อ๋อเรามีเรามียาสระผมด้วยนะคะยาสระผมเราจะเป็น โกโก้ผสมอัญชันเหมือนกันตัวครีมนวดนี่ก็โกโก้ผสมอัญชันท่านที่ผมร่วงผมบางนะคะใช้ได้นะคะผมเบาเนี่ยจะทำให้ผมมีน้ำหนัก นะคะใช้ใช้ได้กับทุกท่านเลยเพราะฉะนั้นท่านหญิงท่านชายก็ใช้ได้นะคะ นี่นะคะอันนี้อันนี้เป็นตัว อันนี้เป็นตัวแชมพูนะคะเป็นแชมพูโกโก้ผสมอัญชัน แชมพูตัวเนี้ย ผมเบานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงท่านชายใช้ได้ตัวอัญชันจะทำให้เส้นผมที่งอกเนี่ยกลับดำอ่าค่อยๆดำขึ้นมาแต่ไม่ได้บอกว่าอายุท่านเยอะแล้วจะดำเงินไม่ใช่นะคะพวกที่ผมงอกก่อนวัยอะไรพวกนี้ใช้ได้ผมจะมีน้ำหนักแล้วก็ดำขึ้นนะคะ ทำให้ผมนุ่มด้วย ตัวนี้เป็นโคลนหมักผมค่ะ โคลนหมักผมเนี่ยแนะนำใช้สัปดาห์เว้นสัปดาห์ได้ ผมที่เบาจะ มีน้ำหนักมากขึ้นแล้วก็เงางามมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเป็นครีมบำรุงผิวค่ะใช้ได้ทุกคนแล้วกลิ่นหอมด้วยเพราะผลิตจากโกโก้ของบริษัทเราเองเราใส่โกโก้ไม่ยั้งเลยค่ะตัวนี้ได้น้ำมันจากโกโก้บำรุงผิวด้วยแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้พระเอกนางเอกเลยเซรั่มเซรั่มบำรุงผิวทำให้ผิวกระจ่างใสบำรุงผิวหน้าอ่าพวก ท่านที่หน้ากล้านนะคะกล้านจากแดดกล้านจากลมอะไรพวกนี้ใช้แล้วผิวหน้าจะนุ่มแล้วก็กระจ่างใสขึ้นนะคะ ออกแดดก็ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเลยผิวหน้าอันนี้รับรองได้เลยทาเช้าทาเย็นได้ตากแดดได้ไม่เป็นไร นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะนี่เหมือนกันเป็นเซรั่มเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นแพ็กเกจใหม่ นะคะ
ทาครีมนะคะ
ค่ะ แล้วก็
จะได้รู้ว่าดีจริงของเราตัวหน้าโชว์หน่อย
อันนี้เลยไฮไลท์น่ะ
เมื่อลงเซรั่มแล้ว
อันนี้คือกันแดด เมื่อลงเซรั่มแล้วใช้เลยนะคะ ตัวนี้กันแดด
กันแดด
ผสมใยไหม มีอ่า เอส พี เอฟ
ทาตอนนี้ได้ไหม
บวกบวกบวกเลยนะ เอส พี เอฟ หกสิบ
ตาตอนนี้ได้ไหม
นะคะ
โอ้ทามาแล้วอะครับ
ทาได้เลยทามาแล้วไงคะ
ทามาแล้วครับ
เออถ้าถ้าลอง
ทามาแล้วไงคะ
ทาเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะคะ
เอาลงข้างเดียวเพื่อนเอาข้างเดียว
อ่าทาเซรั่มก่อนนะครับลงเซรั่มก่อน
เอาข้างเดียว
ขออนุญาตนะครับ
ไม่อยากทดลองไหมล่ะ
ค่ะ
เอาข้างเดียว
จะให้สองข้างก็ไม่ให้นะให้ข้างเดียว
เอาข้างเดียวทาข้างเดียวไม่ต้องทาหมดทาข้างเดียว
มันก็ขาวขาวซีกเดียวอะสิเนี่ย
เอาก็ก็จะได้รู้ว่าแตกต่างยังไงไง
อ่าเดี๋ยวค่อยดูนะคะ ค่อยดูนะคะ
ข้อดีคือไม่ต้องใช้แปรงพับ
ไม่ไม่ต้องใช้แป้งพับเลยค่ะ แล้วก็ไม่ติดแมสนะ ถ้าเมื่อแห้งแล้วไม่ติดแมสค่ะ
เมื่อเราลงเซรั่มเสร็จแล้วเราลงรองพื้นตามครับ
ลงเซรั่มเสร็จแล้วนะคะค่ะใช่ค่ะ รองพื้นตามได้เลยนะคะ
อย่าลืมข้างนี้ถ้าไปสัตลาเสร็จงานนะ
เอ่อข้างนั้นเก็บไว้ค่ะ ไม่เป็นไรใช้ด้านเดียวพอค่ะ เกลี่ยให้ เกลี่ยให้ ให้ ให้เข้าไปกับผิวหนังนะคะ ให้เข้ากับผิวหน้าเลย น่าจะเนียน
แม่มาดูใกล้ๆแม่เรามาดูใกล้ๆเลย
น่าจะเนียนค่ะ น่าจะเนียน
มาดูที่นี่
หน้าบอสก็ยังเนียนเลย
บอสบอกว่าไม่ทาไม่ได้แล้ว ไม่ทาปุ๊บ
โอ้
แก่เลย ต้องทา
ไอ้ไอ้ที่มีรอยย่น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 นี่มันมันจะตึงขึ้นมาเลยใช่ไหม
อันอัน อันนั้น อันนั้น อันนั้นเป็นธรรมชาติค่ะ อย่า อย่าฝืนธรรมชาติมากเกินไปนะคะ
อายุเพิ่งยี่สิบแปดเอง
แล้วแล้วดู
ปล่อยให้เป็น
ได้ยัง
คนละ
ธรรมชาติ
พี่เปิ้ลนะ
อ่า ดูได้เลยค่ะ น่าจะเนียนเลย ทาได้ทุกท่านนะ ผู้หญิงผู้ชายทาได้หมด
เดี๋ยวค่อยเดินไปให้ผู้สาวเพื่อนแตะดู
อ่า แล้วหน้านุ่มด้วยนะคะ
น่าจะนุ่ม
นุ่ม
คือไม่ต้องเป็นถ้าถ้าจะทาแป้งพับก็คือแค่เอาพับเปล่าๆ
ไม่ แทบไม่ต้อง ไม่ต้องทาเลย เพราะพี่เปิ้ลก็ไม่ทา พี่เปิ้ลไม่ใช้แป้งมานานมากแล้ว
แล้ว เออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ทาพวกนี้แล้วไม่ใช้ ไม่ใช้แป้งเลย
แต่แต่มันแต่มันรู้สึกแบบมันมันเย็น
พับเปล่า
เบาไหมคะ
นุ่มๆขึ้นนะเออมัน
ไหมครับ
นุ่มนะคะเบานะคะ
เบามันเบาขึ้นนะ มันเบาแต่ข้างนี้มันมันเป็นหน่วงๆอ่ะเรารู้สึกได้เลยนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้ไม่ได้หัวกันนะจริงๆนะ
ใช่
ค่ะทดลองได้
เดี๋ยวผมเดินไปถ้าจะจับใช้มือข้างขวาจับนะอย่าใช้มือข้างซ้ายจับ
มันจะเหม็น
ไม่
เผื่อบางท่านล้างไม่สะอาด
เพราะมือข้างซ้ายให้ลูกเสือเขาจับมือกันดีกว่าเอามือข้างขวาจับเหมือนกันนะ
ดีดีดี
ค่ะ
กันแดดได้ด้วย
กันแดดด้วยนะคะ
กันแดดเท่าไหร่นะพี่นะต่าง
เออแต่มันนุ่มนะมันนุ่มมันเบาๆนะดูดิแม่
แล้วเราก็มีตัวสเปรย์
อ่า เรามีเอสพีเอฟ
แม่ดูดิแม่
มากกว่าท้องตลาดนะคะ
อืม
ท้องตลาดส่วนมาก ห้าสิบ ของเรา หกสิบ
หกสิบแล้วบวกบวกบวก
อืม
บวกบวก
คือข้อดี
บวกสามบวกท่านประธานบอกว่าใส่ไปเลยไม่ต้องยั้ง
เห็นไหมมันมันกระด้างผิดกันนะตรงนี้มันจะนุ่มกว่าไหม
ไม่กลัวขาดทุนงานนี้
บวกก็คือตัวน้ำมันโกโก้ที่
ไอ้
ใช่ค่ะน้ำมัน
เราใส่
คำถามคำถามราคาเท่าไหร่คำถาม
โกโก้ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออว่าจะบอกอยู่
อ่า ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาวันนี้สามร้อย
ตัววันนี้นะคะ ปกติเราขาย สามร้อยห้าสิบ วันนี้เราขาย สามร้อย
เฉพาะวันนี้วันเดียว
ค่ะเฉพาะวันนี้วันเดียวนะคะสามร้อย
เฉพาะวันนี้
ค่ะ
และไอตัวที่มามาลองทีหลังคืออะไรครับเอามาแปะทีหลังเนี่ยคืออะไรเมื่อกี้เนี่ย
ใช้นานอ่ะ
ตัวนี้ค่ะที่หลัง
ปลูกกระปุกอันนี้ใช้ได้
อันนี้ตัวแรกค่ะ
ตัวแรกเท่าไหร่
สามเดือน
ตัวแรกเซ
เท่าไหร่
เลยอ่ะ
รั่ม วันนี้ขาย
เซ
สามร้อย เหมือนกันค่ะ
อ๋อราคาเดียวกันสามร้อย
ราคาเดียวกัน นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสเปรย์น้ำแร่ มาฉันใช้ไประยะหนึ่งแล้ว รู้สึกว่าหน้าไม่
อาฉีดหน้าผมดีกว่าไหม
ค่ะ
หลังจากที่ลงพื้นแต่งหน้าเสร็จ
อ่าแต่งหน้าเสร็จแล้วฉีดได้เลยค่ะ จะรู้สึกสบายเห็นไหมคะ ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
เพราะว่าลงแค่ครั้ง
เป็นไงคะ
มันมัน
มีความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
อีกหน่อยมันจะแห้ง อีกหน่อยมันจะแห้ง
มันเป็นแบบ มันเป็นวิงวิงนะมันแปลกๆอธิบายไม่ถูกมันเป็นเบาๆนะ
ค่ะ
เออมันเป็นหน้าเบาๆแปลกเหมือนกันนะ
มันมันจะทำให้รู้สึกสดชื่นค่ะ
เออมันสดชื่น
แสดง
หน้ามันจะสดชื่น
แสดงว่าบอสเราลืมอะไรไม่กลับแต่ลืมเครื่องสำอางต้องกลับใช่ไหมเวลา
ไม่แต่ต้องกลับ
นะ
เดินทาง
ใช่ค่ะ ต้องกลับไปเอามาก่อน
เออน้ำแร่เท่าไหร่ครับ
ได้เลย
น้ำแร่วันนี้
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ถ้าเราจะขายอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
ต้องต้องรอให้แห้งอีกสักระยะหนึ่งมันจะใสวิ้งเลยนะพี่
ค่ะเพราะว่าราคาปกติที่เราขายอยู่ร้อยห้า
อ่ะ
หน้าพี่จะ
สิบเก้าบาทนะคะ
แม่แม่ดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงแตกต่างกันไหมถามเพื่อนดู
เดี๋ยวผมรอแห้งนะผมเดินไปให้แม่ดู
แตกต่างกันไหมคะถามเพื่อนเพื่อนถามเพื่อนแตกต่างกัน
แตกต่างไหมแม่เมื่อกี้
แตกต่างไหมคะ
แตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะ
ต้องลองใช้ดูต้องลองใช้ดู
แม่เวลาลงนาแม่ต้องทำ
ข้างข้างนี้รู้สึกหนุ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แต่ข้างนี้
มัน
แก่เลย
ไม่แต่ข้างนี้มันจะเป็นหน่วงๆนะแต่ข้างนี้มันครับมันออกเบาๆนิดๆนุ่มๆมันมีความรู้สึกนะ
แก่เลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออนี่เรื่องจริงนะ ผู้ชายก็ใช้ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันกระชับ
ยัง
มันกระชับผิวหน้าด้วยสังเกตร่องร่องร่องตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหม
เนี่ย
ตรงนี้มันจะเงาเลย
เอาดูเอาดูสิแม่ดูสิ
ค่ะ แล้วมันกระชับเลย
จริงป่ะ
มันจะต่างกันเลย
มันตึงขึ้นเห็นเลยใช่ไหม
แต่ข้อดีก็คือเวลาเรา
ค่ะ
แต่แต่มีความรู้สึกนะแต่ความรู้สึก
แต่งหน้า
ใช่ค่ะ
มันตึงขึ้น
มันมันจะแตกต่างกันเลยกับข้าง
เหมือนกับหน้าธรรมชาตินะครับ
ใช่ค่ะ มันมันมันแต่งหน้าเหมือนไม่ได้แต่ง มันจะเป็นธรรมชาติ
ไปนั่งคุณนะแม่ผมเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้มัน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 จะมาทดแทนที่เขาแต่งเครื่องสำอางแล้วไม่อยากแต่งหน้า
เต็มเลย โทษครับ ให้ไปทางนู้นดูเหรอ
ค่ะ คนที่ไม่อยากแต่งหน้าคนที่ไม่อยากใช้เครื่องสำอางอะไรหนักๆ
เอาทางนี้จะดู
ใช้ของเราได้เลยค่ะ
ก็คือกันแดดนี่ต้องใช้นะไม่ใช้ไม่ได้
ต้องใช้ค่ะกันแดดต้องใช้นะเพราะว่าแดดบ้านเรามันแรง
ออกแดดก็ต้องใช้
ดูเลยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แดดแรงมาก
ค่ะ
ยังไม่ได้ทาเลยทาแต่กันแดดก็มา
ใช่ค่ะอ่าต่อต่อน้องน้องอ้ำต่อเลยไหมคะ
งานต่อไป เอาก็จบแล้ว
ตัวราคาก็มาจากก็เพิ่นยังไม่ได้แจ้ง
จบแล้วใช่ไหมคะ
แนะนำตัวราคาก็ได้
ราคาแต่ละตัวเลย
อ๋อ
แต่ว่าจะ
มั่งเหรอ
เอานิดนึง
อย่าอย่าอย่าบังอย่าบังเออย่าบัง
นิดเดียวนิดเดียวอันนี้ก็คือใส่
แปดสิบปี
ค่ะพี่ไว้
รักษาความ
ก็ท่า
แป๊บนึง
ชุ่มชื้นรอ
ได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะอ่าอ่ารักษา
แต่หน้าแม่
ให้
ความ
ตึงนะ
น้ำให้ผิว
ค่ะค่ะ
แต่หน้าแม่ใสอ่ะ
อันนี้เป็นสเปรย์อ่ะ
สเปรย์เนาะ
อ่าแล้วลงเซรั่มเอาเอาตัวนี้ก็ได้หนูอันอันตัวนี้ง่ายตัวนี้ง่าย
หลังจากลงสเปรย์แล้ว
จะท่าไฟเดียวเด้อค่ะ คนสิหัวขวน
อ้าวมา
ผมก็ยังไปครึ่งเดียวอีกครึ่งนี้เขายังไม่ยอมทาให้เลยเนี่ย
ไม่ทาให้แล้วครับ
<laughs> ต้อง
ต้องซื้อ
นู่นแหละผมว่าแล้ว แต่หน้ามันเนียนขึ้นนะแม่ไหนเอาดิ
หน้าแม่สวยแต่
อัน
แค่นี้เหรอ
เก่าเนาะ
ครับอันนี้แม่
ครับก็
อ้ำแค่นี้เหรอ
ฉีดใช่ไหม
คือแค่ลองลองพื้น
ค่ะ
อืมครับ
ไว้ อ่าใช่ครับ
โอ
ตรง้ส่วนที่จะแต่ง
อืม
ก็เฮ็ดให้แม่ข้างเดียวเด้อ
แม่
โอ้ยแม่
แม่
ข้างเดียวนะ
แม่นายเด้อกับข้างเดียว
อย่าทาแม่ข้างเดียวนะ
แม่ข้างเดียว
บ่ให้ทาข้างเดียวไหมค่ะ
เอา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 
ซิมสกอนซิมสกอน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูข้างเดียวก่อน
อ่าซิมก่อนชิมก่อน อันนี้ก็คือขั้นตอนการลง เซรั่มแต่ตามจริงเขาต้อง cleansing ก่อนก็คือใช้โทนเนอร์เช็ดก่อนเนาะปกติเนาะเพราะว่านั่นก่อนแต่ว่าเราโอเคอันนี้ทีนี้ใส่ครีมกันแดด ตัวนี้กันแดด
อันนี้กระปุกเท่าไหร่ครับแบบเนี้ย
ห้าสิบห้าบาทสำหรับวันนี้นะคะ
เนี่ย ห้าสิบห้าบาทอันเนี้ย
ราคาราคาเต็มเราขายเจ็ดสิบบาท วันนี้เราขายห้าสิบห้าบาท
อ๋อ เฉพาะวันนี้
เฉพาะวันนี้ค่ะ
ทางนี้มองไม่เห็นพี่ใหญ่ทางนี้มองไม่เห็นครับเนี่ย
หนาไปพี่ใหญ่
หนาไปเหรอคะ
แม่ตูดมา
เยอะไปค่ะพี่ใหญ่ใช้เยอะไป
แม่ตูดมาอีก เหรอ
จริง ๆ ใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ใช้นิดเดียวเหรอ
ใช่
แล้วไปใส่ให้แม่หลายเด้อ
มือมือพี่ใหญ่หนัก
โอ้ย
มันตึงขึ้นไหมครับ
คนที่ใส่เครื่องสำอางหลาย
แม่
แม่บ่เคยใส่เครื่องสำอางหยังจักเที่ย
ในตอนทามันตึงขึ้นไหม
ค่ะ
รับรองว่าเป็นสาววันนี้ รับรองว่าเป็นสาว เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะแห้ง
อืม
อีกหน่อยเขาจะแห้ง
มันมันรู้สึกผิดกันเลยนะ
ดูนะดูนะทีนี้จะรอให้เพื่อนแห้ง จะรอให้เพื่อนแห้ง
เอาสเปรย์ไอ้นั่นฉีดให้ยังครับ
ฉีดแล้วค่ะ
ฉีดแล้วใช่ไหม
เออ
สังเกตริ้วรอยสอง
อืม
อืม
ข้างนี้มันจะเนียนกว่าเยอะนี่เห็นไหมข้างนี้จะมีรอย
แห้งเริ่มแห้ง
เป็นไงแม่ มีความรู้สึกเป็นไงแม่
รู้สึกด้านด้านนั้นที่ทาจะสบายขึ้นไหมคะ
เห็นไหม
อ่า
มันเหมือนกันมันจะรู้สึกเบา
ข้างข้างข้างไหนคะ ข้างที่ทาเบาใช่ไหมคะ
ข้างทามันเบาค่ะ
ทางด้านบอก
อ่าใช่ไหม
ข้างนี้มันหนักอย่าบ่เฮ็ดให้แม่หนักข้างหนึ่งเด้อ
เอาให้หนักข้างหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างไม่เดี๋ยว เดี๋ยวทีนี้ลง ปัดชะออนเลยทีนี้น่ะแม่เราปัดแก้มเลย อืม มันก็จะเป็นแดงละเลื่อเลย
เห็นไหม
อืม
แล้วก็จะใส่แดงละเลื่อเลย
เนี่ย
เฒ่าเจ้าอย่าลืมข่อยเด้อเฒ่าเอ้ย <laughs> ข่อยข่อยขี่รถเมือนำข่อยยามเมือ
โอ้จำไม่ได้แล้วเห็นไหม
โอเคเลย
แต่มันนุ่มผิดกัน
แต่แดงอ่องตองได้ป่ะนี่
ค่ะนุ่มค่ะนุ่ม
มัน
แม่
เป็นยัง
เบา
จ๋าถ้าถ้าเอาทั่วนานี่บัดนี้ปัดแก้มเมื่อพ่อกับแม่พ่อหลงเลยได้ป่ะนี่ถ้าครีม
ไงครับ
จะมาเฮ็ดข้างนี้ข้างนี้มันหนักมาเฮ็ดให้เด้อข้างนี้ข้างนี้มันเบา เอามาคือนำเถอะค่ะบ่ทันกินหมดอยู่ ขอเลยค่ะ
เห็นเห็นไหมคะ ความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ
แม่ว่ามาทางนี้ดูไว้ให้เพื่อนเบิ่งดูหั่นดิ เออก็แต่งก็แต่งหน้าได้เลย คือบ่ต้องทาแป้งพ่อบ่ต้องทาแป้ง
แต่เนียนนะเนียนเนียนเยอะเลย
เนียนค่ะ จะรู้สึกเนียนแล้วก็
เนียนเยอะเลย
เบาใช่ไหมคะ
ถ้าเราทาเบิดเราสิหน้าขาวเนี่ยเลย
ค่ะมันเบาข้างนี้ ข้างทางนี้หนักอึ้งตึงอยู่
อ่า แต่ข้างนี้เบาเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซื้อแหน่ผู้ใดเป็นสาว
อ่า
ซื้อนำเพิ่นแหน่ มันดีอยู่มันเบาข้างทาข้างมันบ่ทามันหนัก <laughs>
โอ้ย
มาท่าเลยค่ะข้างเดียวบ่เอาเลยเด้ข้างเดียวบ่เมื่อเลยเด้ข้างข้างเดียว
รู้สึกเป็นไงครับ
ดูหน้าดิ
มันเบาค่ะข้างทา
เดี๋ยวได้ไหม
ข้างที่บ่ทามันหนักค่ะ
มันหน่วงๆอะฮะ
ค่ะมันหน่วง รู้สึกว่ามันหน่วง หน่วงหนักหนักแหม
อืม
อ่ะขอขอบคุณพี่เปิ้ลนะฮะ
แม่บ่เคยใช้เครื่องสำอางจักเที่ยเนาะมันสิบ่แพ้ติ
<laughs> บ่แพ้แม่บ่แพ้
ไม่ไม่แพ้
เป็นคน
คันมัน
ครับไม่แพ้
แปรรูปใน
คันยิบๆมันเป็นกรดผลไม้แม่มันจะ
เมื่อสักครู่นี้ผมขอ
ใส่สองมื้อสามมื้อพุ่นแหละสองมื้อสองมื้อก็เซา
ผมขอยืนยัน
ใช้ไปสักพักหนึ่งกะมันก็จะลด
ความรู้สึกครั้งแรก
ใช่กะ
ลงด้วยฮะ
ที่ใช้คือวันนี้ครับผมเสียความบริสุทธิ์ในเครื่องสำอางนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
กะนี่แม่แม่ลองเอาไปใส่เด้อ เอาแต่ตัวแต่ตัวนี้ไปก็ได้เอาขวดน้อยนะแม่
บ่ แม่ซื้อเอาใช่ล่ะคุณ
มีความรู้สึกว่ามันเบาขึ้นแล้วก็
นั่นแหละ แม่ทาแต่ตัวเซรั่มขวดนั่นแหละป้าไปซื้อเอาเพราะว่ามันถูกอันนี้มันอันเดียวกันแต่ว่ามันแพง
มันนุ่มขึ้นนะ อันนี้เห็นพี่เปิ้ลบอกว่า สารอาหารชนิดหนึ่งที่เรียกว่า แคลเซียม กระดูกป่นเห็นไหมฮะ กระดูกป่น ถ้าไม่มีกระดูกป่นนะครับ เอาปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ปูนซีเมนต์ คาวตองอ่ะมันกินยากใช่ไหมมันเฟื่อนใช่ไหม กินไปปุ๊บแล้วก็จะช่วยต้านมะเร็งต้านอะไรเนี่ย แต่บอกไว้ก่อนนะครับ อยู่ในนี้มันมีสารตัวเดียวกันครับ มีสารตัวเดียวกันมันจะออกรสเปรี้ยวนิดนึง และกลิ่นฉุนแรงๆนิดนึง กินก่อนกินข้าวนะจะดีที่สุด มีสารเดียวกันกับผักคาวตองแต่ว่าเยอะกว่าด้วย และโดยเฉพาะในโกโก้สดเนี่ยมันจะมีทั้งช็อกโกแลตอยู่ในเมล็ดมัน มีทั้งน้ำตาลมีทั้งแคลเซียมมีทั้งอะไรทุกอย่างในนี้นะครับ พอกินไปแล้วนะฮะ พอกินไปแล้วจะทำให้ รู้สึกว่า เลอออกมามันจะเปรี้ยวๆมีกลิ่นเปรี้ยวออกมา นั่นแสดงว่าจุลินทรีย์เขาทำงานแล้วเริ่มทำงาน อันนี้ประสบด้วยตัวเองและก็หลายๆคนแนะนำจนผมต้องเอาเข้าห้องแลบถามว่าเอ๊ะทำไมมันมีอาการแบบนี้ดรเชว่า เขาก็เลยมาบอกว่าพี่เอกชนะ พี่เอกชนะรู้จักผักคาวตองหรือผักคาวปลาไหมอะไรเงี้ย ที่เอามากินกับลาบ มันมีคุณสมบัติตัวเดียวกันนะครับ
ของแม่แม่คือหมักไว้อยู่คาวตองมันดีบ่คะแม่หมัก
ผักคาวตองดีแม่ดีดี
ของอยู่ไร่แม่มันหลายแม่เลยเอามาหมัก
กินสดต้องกินสดดีถ้าเยอะๆกินสดเลย
หมักเป็นเดือนกว่า
ครับแต่อันนี้ เราจะได้ในเรื่องของ สารเอนโดฟินด้วยไงแม่ นะฮะอันนี้ขวดเท่าไหร่ครับตอนนี้วันนี้วันนี้ขายที่นี่ขวดเท่าไหร่ครับวาย ร้อยเจ็ดสิบบาทจากราคาปกติเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเก้าวันนี้เหลือร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ อันนี้ผมไม่ได้โฆษณาขายของนะผมพูดคุณสมบัติให้ฟังนะ ทีนี้ คำถามต่อไป ผมเมื่อกี้ผมตอบเรื่องอะไร ทำไมถึงดอก ไม่ไงนะแม่ อ๋อรู้แล้ว รถมาเขามองหน้าผมเลยผม อ้าวคำถามนะครับคำถาม
อย่างนี้เห็นไหมครับ อันไหนลองวิเคราะห์ดูสิ อะไรมันหนา เปลือกมันหนา เปลือกนี้จะหนานานไหมไม่นานนะครับสักประมาณปีที่สี่ที่ห้าเปลือกก็จะทำไมครับ บางลง แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยผิดรู้จักปุ๋ยผิดไหมหรือใส่ธาตุอาหารผิดเช่น หวังดีประสงค์ร้ายก็คือเอาขี้งัวขี้ควายเราโอ้โหโรยจนเต็มไร่เลย ดินฟูขี้ไส้เดือนขึ้นไหม ขึ้นเลยดีมาก แต่โดยพื้นฐานของการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็คืออะไรหญ้าใช่ไหมมันจะให้ไนโตรเจนสูง ไอ้ไนโตรเจนเนี่ยสำคัญตรงไหนมันจะไปสร้างเปลือกสร้างเนื้อ แต่โกโก้เอาอะไร เอาอะไร เอาในมันเอาเม็ดมันครับ ท้ายสุดเปลือกเขาจะหนา นะฮะอย่างนี้กรณีนี้เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดแข็งไหมเนี่ยถือว่าได้ไหมหนูจับดูที่จับเม็ดบีบ โอเคไหมเนี่ยมันอย่างนี้ถือว่าทำไม อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ฮะ ถ้าเราเขย่ามันดังคลอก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 หมายถึงอะไร มันไม่เต็มโครง สาเหตุคือ ดินเราอาจจะเก่ารู้จักเก่าไหมครับ ธาตุอาหารเริ่มมีน้อยไหมครับ เสริมมันสักหน่อยเนาะสูตรเสมออย่างเดียวเลยนะครับเสมอสิบห้า สิบห้า สิบห้า มีคนถามบอสบอกว่าสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ เพราะอะไรฮะถึงจะเป็นสูตรเสมอแต่ตัวหน้ามันสูงเกินอะไรฮะ สิบห้า อย่าไปเชื่อเซลล์ที่ไหนนะเข้าใจไหมครับ เริ่มติดหมากแล้วขอปุ๋ยสูตรเดียวคือสูตรเสมอเท่านั้น ได้ทั้งทางใบและทาง ราก รากฝอยอ่ะมันอยู่ที่ไหนโกโก้อ่ะ อยู่ปลายทรงพุ่ม ให้น้ำไม่ใช่จี้ไปที่กกฮัลโหลไม่ใช่กกไม่มีรากเด้อ ให้มันไปปลายทรงพุ่มให้มันพอเหมาะพอควรจะให้น้ำแบบไหนก็คือให้น้ำตาม สภาพดินฟ้าอากาศเข้าใจที่พูดไหมฮะ บางคนอัดเลยให้มันฉ่ำๆเยอะๆจะได้นานๆลดทีไม่ได้นะครับหัวเราะเลยนะ ไม่ใช่นะ ไม่ได้ต้องให้น้ำแบบพืชสวนครับต้องให้น้ำสม่ำเสมอให้เขาชื้น ขุดไปนะรากโกโก้รากฝอยจะหากินลึกจากผิวดินลงไปไม่เกินสิบเซนฮัลโหล บางคน อย่างก็ทำนาเลยอ่ะบอสไปเจอ เอาบอสมาดูหน่อยแล้วก็นึกว่าลงได้ตาก็ไม่ค่อยดีลงพลบไปแค่ไหนฮะครึ่งหน้าแข้งก็มีที่บอสไปเยี่ยมมา ถือว่าทำไมให้น้ำมากเกินไป ให้สบายสบายให้ปลายทรงพุ่มเนาะให้มันชู ฉ่ำขอน้ำก่อนปุ๋ยเสริมแค่สูตรเสมอเท่านั้น ราคาจะถูกจะแพงจะมากขึ้นอยู่ที่อัตราส่วนของอะไร ฝ่ายส่งเสริมก็ซื้อมาก่อน เกรด A เวลาเราซื้อเม็ดเนี่ยเราจะมีเราจะมีเกณฑ์วัดมาตรฐานมีความชื้นมีรสชาติมีสีของเมล็ดข้างในแล้วก็มีสิ่งเจือปนเราจะมีสี่ข้อในการบ่งชี้ในการตัดสินว่าราคาของเม็ดแห้งจะราคาเท่าไหร่ ปัจจุบันนี้เราซื้อต่ำสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสูงสุดอยู่ที่กิโลละ สองร้อยบาท เท่าที่ฝ่ายส่งเสริมส่งไปให้บอสดูเนี่ยสองร้อยบาทมีน้อยมากส่วนใหญ่จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เหตุผลคือมีสิ่งเจือปนมากบางทีก็หมักไม่ได้ที่ โกโก้ห้ามเปรี้ยวนะชิมต้องฝาดเม็ดต้องสีน้ำตาลออกดำไม่ใช่สีม่วงเม็ดข้างในมันอันนี้บอกคร่าวๆไม่ยากครับฝ่ายส่งเสริมก็ทำไม่ยาก คราวนี้ราคาคืออะไรบางทีฝ่ายส่งเสริมก็ซื้อไปเสร็จ เขาก็จะไปหมักเช่น หนึ่งพัน กิโลเงี้ย นะครับเขาได้หนึ่งร้อยกิโลเนี่ยเชื่อไหมถ้าเขาซื้อไป หนึ่งพัน กิโลแล้วเขาได้หนึ่งร้อยกิโลเขาซื้อแล้วได้สูงสุดถึงสิบห้าบาทครับ คือ เทียบอัตราสิบต่อหนึ่งอย่างนี้ แต่ถ้าเขาซื้อไปแปดกิโลแล้วเขาหรือห้ากิโลอย่างเงี้ยเราได้เมล็ดแห้งหนึ่งกิโลเขาซื้อเราได้สูงสุดถึงอะไร ยี่สิบห้าบาทเลยนะฮะ ฝ่ายส่งเสริมก็จะเป็นคน กำหนดราคาไร่แต่ละไร่ราคาเท่ากันไหมผลสดเท่ากันไหม ไม่เท่านะ ไม่ใช่มีลูกก็เอาหมดไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะโกโก้เอาเม็ดข้างในแต่มันไม่ได้ยากขนาดนั้น น้ำสม่ำเสมอหลายคนปลูกแล้วก็จะรู้ว่ามันมีเม็ดทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยอย่างเงี้ยก็อาจจะเม็ดแข็งดีไหมแข็ง ใช่ไหมฮะแสดงว่าเมล็ดลีบมันทำไม น้อย ความหมายเราไม่ได้เม็ดใหญ่นะครับเราขอให้เม็ดมันเต่งเท่านั้นเองครับ ถ้าเม็ดไม่เต่งต่อให้เม็ดใหญ่มันมีประโยชน์ไหม ไม่มีเพราะเราเอาไงมัน โกโก้เราเนี่ยเปลือกใหญ่ ให้งัวให้ควายกินได้สัตว์เคี้ยวเอื้องหรือเอาไปตากแดดพอหมาดก็เผาทำถ่านได้ ส่วนเปลือกหุ้มเมล็ด ที่เราเห็นเนี่ยก็เอากระเทาะเปลือกอีกเขาเรียกเชลหรือเปลือกหุ้มเมล็ด เราก็เอาไปทำชา เอาไปทำชาโกโก้ได้เราไม่ได้ทิ้งนะครับทำสครับในการทำเครื่องสำอางได้ นะครับส่วนเมล็ดในมันก็ไปทำช็อกโกแลต ตันถึงจะได้ตันหนึ่งนะเนี่ย ทีนี้ครับสิบห้าตันน่ะถึงจะได้ตันหนึ่งแต่ถามว่าถ้าเม็ดมันเต็ม ฝ่ายของ
เองครับ เมื่อถึงระยะหนึ่งมันจะหายไปเองมีบางเจ้ามีเจ้าหนึ่งงอกทั้งต้น เก็บแก่กับงอกเก็บอ่อนกับงอก ก็ปล่อยไป
มันจังสะอาดเนาะ
เอาควักเลยครับ มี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 ใหม่จากกันบ่ฮึ
ก็ผู้ผู้หนึงเป็นคนพาแม่นบ่ค่ะเพราะว่าที่เฮาสิเอา เอาทั้งในมันไปเฮ็ดไว้เนาะแม่นบ่แม่เอาทั้งในไปทั้งในไปเฮ็ดไว้ผู้หนึงก็เป็นผู้ปอกให้จังซี่แหละพาจังซี่แหละผู้หนึงก็เป็นคนแกะ
บ่บ่เอาบ่เอาบ่ พาคนหนึ่งอ่ะสามารถใช้ได้สี่คนครับ
จ้า ผู้ผู้ผู้ที่แกะก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดมือให้สะอาดเด้แม่ต้องเฮ็ดมือที่เฮาเอาออกน่ะให้สะอาด
ผู้ควักกับสี่คน ครับพาคนหนึ่ง
จ้าต้องต้องต้องเฮ็ดให้สะอาดอย่าอย่าให้สกปรกเพราะว่าเฮาเอาน้ำไปเฮ็ดไวน์ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยถ้าถ้าวิสาหกิจชุมชนใดเฮ็ดไวน์นี่ต้องกำกับเรื่องนี้คือผู้ปอกอ่าผู้สับก็คือสับแต่ว่าผู้เอาออกจากหน่วยมันนี่ก็คือต้องให้สะอาดที่สุดสิบ่ได้มาคลุกฝุ่นแบบนี้แม่สถานที่ต้องโอเคกว่านี้
อ่าใส่ถุงมือครับ เอาขึ้นมานั่งคือเบิ่งซื่อๆว่ามาซอยกันอันนี้อันนี้อันนี้ตัวอย่างครับ
เพราะว่าเฮาสิเอานวลนี่ไปหมักเฮ็ดไวน์
อุ้ย
จ้ะ
ครับเจ็บเล็บถึงมันจะนิ่มกว่าตามันหลายมันจะเจ็บเล็บ อ่าทางวัสดุเดี๋ยวสิแนะนำอีกแบบหนึ่งครับก็เป็นร่างไม้แบบนี้ก็ได้นะครับในกรณีที่เก็บครั้งหนึ่งได้มาสักห้าสิบโลสิบโลก็ใส่ตะกร้าก็ได้ ตะกร้าเป็นตะกร้าผ่าแบบนั้น อ่าให้มันสูงให้มันสูงประมาณนี้
คันแพงหลายมันสิเม็ดมันสิบาท
ก็ได้คือกันครับเจาะหูนะครับเจาะหู พัสดุบ่เป็นหยังแต่ว่าพัดทางพลาสติกมันก็สิบ่ทนเพราะว่ามันมีความเปรี้ยว
บ่ให้เม็ดบาท
เปรี้ยวชนิดที่ว่าเลขบ่ขึ้นเลยนะครับ ของผมใส่ใหญ่กว่านี้ครับผมใส่กว้างหกสิบยาวเมตรยี่สิบสูงห้าสิบ
ขึ้นอยู่กับปริมาณของโกโก้เฮา
เอ่อ ความสูงของ
ใส่ใส่จักกิโลครับต่อถัง
อ่าใส่จากกิโลคือใส่ตามที่เขาคนสะดวก ถ้าใส่หลายปั๊บห่อนจัดคนยาก ก็ยากคือกัน แล้วแต่พัสดุแล้วแต่อ่าวัสดุอุปกรณ์ของเขา
ครับปิดเลย ปิดเลย
คนครับโกโก้ต้องคนทุกมื้อนะครับ คนวันละหนึ่งครั้งคนทุกมื้อ ครับตอนนี้
อร่อยเลยครับ
หมักว่าได้คุณภาพครับ หมักว่าได้คุณภาพ อ่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่อ่ามันอยู่ที่พัสดุในการหมัก สมมตินะมันอยู่ที่การ